งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
ความดีเหลือหลาย มาช่วยดูแล
โอเคได้เวลาเรียนแล้วนะคะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานเรื่องลูกหมู3ตัวมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆฟังนิทานก่อนนะคะแล้วค่อยไปเรียนกันนะคะนิทานเรื่องลูกหมู3ตัวนะคะนานมาแล้วนะคะมีลูกหมูอยู่3ตัวนะคะเป็นพี่น้องกันพวกมันนะคะออกเดินทางเพื่อจะไปหาสร้างบ้านคนละหนึ่งหลังแล้วก็เดินทางมาถึงชายป่าแห่งหนึ่งพวกมันก็ตัดสินใจที่จะสร้างบ้านบริเวณใกล้ๆกัน และก็เดินทางไปตลาดนะคะไปซื้อของมาสร้างบ้านค่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะเป็นพี่ใหญ่นะคะ ซื้อฟางนะคะไปทำบ้าน และลูกหมูตัวที่สองนะคะเป็นพี่รองนะคะซื้อเศษไม้ไปสร้างบ้านตอกตะปูต๊อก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 นะคะไม่กี่ครั้งก็เสร็จนะคะเพราะว่าทำง่ายมากส่วนน้องคนที่สามนะคะซื้ออิฐมานะคะจะสร้างบ้าน พี่ใหญ่กับพี่รองเห็นแล้วก็หัวเราะ อุ้ยทำไมน้องเล็กโง่อย่างนี้กว่าจะเสร็จแบกไปแบกมาเหนื่อยมากเลยแล้วเมื่อไหร่จะสร้างบ้านเสร็จละเนี่ย ทั้งสองก็ไปดูน้องเล็กสร้างบ้านซึ่งยังไม่เสร็จ น้องเล็กค่อยๆก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนนะคะกว่าจะสร้างเสร็จก็หลายวันเพราะว่าน้องเล็กนะคะอยากได้บ้านที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยก็เลยใช้อิฐนะคะ ในการสร้างบ้าน ลูกหมูทั้งสองจึงออกไปวิ่งว่ายน้ำเล่นเพราะว่าตัวเองทำบ้านเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าไม่ช่วยน้องเล็กเลยไม่ช่วยน้องเล็กสร้างบ้านเลยค่ะไปเล่นพักผ่อนนะคะอยู่ตามสบายเลย วันหนึ่งนะคะอยู่มาวันหนึ่ง มีหมาป่ามาแอบซุ่มดูอยู่ พอตกดึกนะคะหมาป่าก็เข้ามาหวังจะจับลูกหมูกินเป็นอาหารให้หมดเลยนะคะเจ้าหมาป่าไปที่บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งก่อนเพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหมคะมันเป็นตัวโต แล้วทีนี้ก็เข้าไปเรียกลูกหมูนะคะ เจ้าลูกหมูออกมาให้ข้าจับกินซะดีๆลูกหมูพี่หมูบอกว่าไม่ข้าไม่ออกมา เรื่องอะไรจะออกไปให้เจ้ากินล่ะ เจ้าหมาป่าก็เลยบอกว่าอุ้ยบ้านฟางแค่นี้ข้าเป่านิดเดียวก็หักแล้ว เจ้าหมาป่าก็เลยเป่าเข้าไปที่บ้านฟางเต็มที่เลยนะคะบ้านฟางของเจ้าลูกหมูเป็นยังไง ถล่มลงมาเลยค่ะหักลงมาเลยเสร็จแล้วเจ้าลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะก็วิ่ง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 ไปหาลูกหมูตัวที่สอง เจ้าลูกหมูตัวที่สองนะคะ ก็ไปเข้าที่บ้านไม้นะคะเจ้าหมาป่าก็ตามไปที่บ้านเจ้าลูกหมูตัวที่สองนะคะเจ้าหมาป่าก็บอกว่า เจ้าลูกหมูออกมาให้ข้ากินซะดีๆ เจ้าลูกหมูบอกว่าไม่มีทางข้าไม่ยอมเปิดประตูให้ข้ามาเด็ดขาด อ๋อเหรอ บ้านเจ้าไม่แข็งแรงแบบนี้ข้ากระโดดกระแทกประตูแค่ทีสองทีก็พังแล้ว เจ้าหมาป่านะคะพูดจบ มันก็เป่าลมเข้าไปที่บ้านของลูกหมูตัวที่สองนะคะ พอเป่าลมเข้าไปที่บ้านลูกหมูตัวที่สองนะคะ บ้านก็พังหมดเลย เจ้าลูกหมูทั้งสองตัวก็รีบวิ่ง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 ค่ะวิ่งไปหาเจ้าลูกหมูตัวที่สาม เจ้าลูกหมูตัวที่สามนะคะสร้างบ้านด้วยอิฐนะคะบ้านแข็งแรงมากเจ้าลูกหมูก็ไม่กลัวหมาป่าเจ้าหมาป่าตามไปที่บ้านหลังที่สาม เจ้าหมาป่าก็ไปเคาะประตูแล้วพูดขึ้นว่า เปิดให้ข้าเข้าไปกินเดี๋ยวนี้นะ ไม่เปิดข้าจะพังบ้านเจ้าอีกหลัง น้องเล็กก็เลยตะโกนบอกไปว่า เจ้าไม่มีทางพังบ้านข้าได้หรอกเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าไม่เชื่อนะคะ ก็เลย กระโดดนะคะเข้าไปหวังว่าจะกระแทกบ้านให้พัง แต่ว่าบ้านหลังที่สามนะคะเป็นบ้านปูนแข็งแรงมาก เจ้าหมาป่านะคะ กระโดดกระแทกกับประตูเข้าไปไม่ได้ค่ะเจ้าหมาป่านะคะกระแทกอย่างแรง จนสลบเป็นลมไปเลยนะคะ ลูกหมูทั้งสามตัวก็อยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ โอเคคุณครูเล่านิทานจบแล้วนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะวันนี้จะพาเด็กๆนะคะไปดูความสำคัญของบ้าน นี้บ้านเราเอาไว้ทำอะไรกันนะ เขาบอกว่า บ้านเรานะคะ
เอาไปนอน
เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่น
ไม่ใช่เอาไว้ทำหรอ
ก็เอาไว้นอนด้วยค่ะ
เอาไว้นอนเอาไว้ขับถ่ายอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ
เอาไว้ทำอะไรอีกคะ
ต่อไปความสำคัญของบ้านนะคะ
ไม่ใช่เอาไว้อ่าน
เขาบอกว่าเอาไว้ทำกิจกรรมจำเป็นเช่น ทำการบ้านฝึกทักษะการทำงานต่างๆนะคะเราก็ทำในบ้านเราได้ค่ะต่อไปความสำคัญของบ้านนะคะข้อต่อไป เอาไว้นะคะ กันแดด ตอนนี้เด็กๆมองสิคะข้างนอกบ้านเราแดดไหมคะ ข้างนอกบ้านเรามีแดดแต่ว่าเราอยู่ในบ้านเราร้อนไหมคะ ไม่ร้อนค่ะอันนี้เป็นความสำคัญของบ้านเรานะคะเอาไว้หลบแดดนะคะจะได้ปลอดภัยนะคะต่อไป มาดูอีกอันนึงค่ะ เขาบอกว่าป้องกัน ฝนแล้วก็ลมพายุนะคะเวลาฝนตกลงมาเยอะๆเยอะๆใช่ไหมคะเราก็เข้าไปหลบอยู่ในบ้านนะคะไม่เปียกแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะคะอันนี้เป็นความสำคัญนะคะของบ้านเรานะคะ คุณครูมีรูปอะไรมาให้เด็กๆดู ตอนนี้ให้เด็กๆเปิดไมค์ได้ค่ะ มาดูนะคะว่าคุณครูมีรูปอะไรมาให้ดู เด็กๆอยากดู อันไหนก่อนคะหมายเลขอะไรก่อน บอกคุณครูค่ะอยากเปิดแผ่นป้ายหมายเลขอะไรก่อนคะ
เปิดวิดีโอด้วยค่ะ เปิดกล้องเลยค่ะ
หมายเลขอะไรลูก ลียาเอาเลขอะไรคะ
เลขอะไรคะน้องเอม
เลขหนึ่ง
น้องเอมเอาเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง อุ้ย ตอบได้หรือยังคะนี่คืออะไร ลียาเอาเลขอะไรคะ
แอปเปิ้ล
ไม่ได้ยินเสียงน้องเลยลูก
แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลเขียวเหรอ
เลขอะไรคะ แอปเปิลเขียวยังไม่ใช่
แอปเปิ้ลเขียวอยู่ฝั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
คืออะไรนี่
ไม่รู้ค่ะ
คือแอปเปิ้ลขาว
เลขอะไรคะ ลียาเอาหมายเลขอะไรคะหมายเลข3หรือ2ลูก
สอง
2นะคะหมายเลข2น่า
อ้าวเริ่ม
อุ้ยเก่งมากมีคนตอบถูกแล้วนะคะเพื่อนตอบว่า
หรือเปล่า
ล่ม
ร่มนะคะ
เริ่ม
ร่มนั่นเองนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะนะคะมาดูนะคะคำที่หนึ่ง
น้องเอ็น
นะคะ U อ่ะ up up แปลว่า ขึ้นนะคะ ขึ้น ต่อไปคำต่อไปค่ะ U อ่ะ umbrella แปลว่าร่มนะคะ umbrella ต่อไปค่ะ U อ่ะ under นะคะ under แปลว่าข้างใต้หรือว่าอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะอ่ะโอเค เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ up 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 แปลว่า ขึ้น ต่อไป umbrella umbrella แปลว่าร่มนะคะ แล้วก็ under แปลว่าอยู่ข้างใต้นะคะ อยู่ใต้อยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกเขียนนะคะ ตัวอักษร U
บ้านหนูทำมาจากอะไร
ทำมาจากป่า ไม่เจ็บจาก
ทำจากดินด้วยนะทำจากดินด้วย
ดิน
This is the letter U.
การเขียนตัว U นะคะ U
Up, up,
U อ่ะอ่ะออกเสียงอ่ะอ่ะนะคะ
unhappy umbrella. Up, up, unhappy umbrella. What's the beginning sound?
Unhappy umbrella
Up. What letter is this? U. Umbrella. Umbrella. Up, up. Uncle.
เบาๆหน่อยแม่ก็สอนอยู่ในการ
Uncle. Umpire.
แม่สอนอยู่เสียงดังนะคะ
Umpire. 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 Uncle. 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 Umbrella. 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 Up, up, up. Up, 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 up.
Umpire, uncle, umbrella, up. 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 This is an umpire. This is an uncle. This is an umpire. This is an uncle. This is an umbrella. This is up. This is an umbrella. This is up.
โอเค อันนี้นะคะเป็นการออกเสียงตัว U แล้วก็เขียนตัว U นะคะ โอเค ให้เด็กๆนะคะ เอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเขียนตัว U นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะดูภาพนะคะ และสนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของบ้านนะคะ แล้วก็เติมอักษร U ที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะ ประโยชน์ของบ้านนะคะ คุณครูบอกเด็กๆไปว่ามีอะไรบ้างเอ่ย มีการแดด กันฝนนะคะ เอาไว้นอนใช่ไหมคะ แล้วก็ เอาไว้ อาบน้ำชำระร่างกาย โอเคมาแล้วค่ะ เอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัว U ตามเส้นประนะคะ มีคำว่า U are up นะคะ U are umbrella นะคะ มาค่ะ มาเขียนด้วยกันนะคะ มาดูข้างบนก่อนนะคะ ตัว U ที่มันหายไปให้เด็กๆเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ U นะคะ U อ่ะ up แปลว่าขึ้นนะคะ ขึ้นบันได แล้วก็ U อ่ะ under แปลว่าอยู่ข้างใต้นะคะ และก็เขียนตัว U ตามเส้นประตรงนี้ด้วยนะคะ น้องไข่มุกเขียนได้ไหมลูก โอเค เสร็จแล้วนะคะ อิ่มเอมเสร็จแล้วนะคะ เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูรอเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะ เขียนง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ตัว U เก่งมากเลยค่ะ U อะ up นะคะ แปลว่าขึ้นนะคะ upstairs ขึ้นบันได แล้วก็ under นะคะ แปลว่าข้างใต้ เก่งมากค่ะ เก่งมาก เสร็จแล้วรอเพื่อนอีกนิดนึงนะคะ น้องพุทธเสร็จแล้วใช่ไหมลูก โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ ไม่เป็นไร
หาหลังคาไม่ได้
โอเค เอาไว้ก่อนแม่สอนเสร็จแม่จะไปสอนนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆนะคะ ไปทำอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวแม่สอนแป๊บนึง
พอสอน พอสอนเขาปิดมา
เขาไม่ให้พูดเขาปิดไมค์ไว้เดี๋ยวแม่สอนเสร็จแม่จะไปสอนกันบ้านนะคะไปนั่งเหมือนเพื่อน หน้านี้นะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆนะคะ ไปทำนะคะ ตอนที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ ฝากเด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เขียนตามเส้นประ
หนูอยากอยู่ นะอยากอยู่
ไปนั่งไปก่อนคุณครูขอเช็คชื่อค่ะ
ทำไม
คุณครูขอเช็คชื่อเดี๋ยวแม่สอนก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะไปช่วย ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัว อักษรอยู่ตามเส้นประแล้วก็ ระบายสีนะคะคำนี้คำว่า umbrella แปลว่าร่มนะคะ แค่นี้เองนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวให้พักไว้ก่อนนะคะ เราจะไปเรียนกันต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเขียนตัว U ทีหลังนะคะ ตอนนี้ไปเรียนกันต่อก่อนค่ะ วันนี้มีพยัญชนะตัว for fun มาฝากเด็กๆนะคะ วิธีการเขียน for fun นะคะ ก็ง่ายมากเลย เหมือนกับเขียนกับพอพาน วันนั้นเราเรียนพอพานไปแล้ว for fun ก็คล้ายๆกันนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ม้วนหัวกลมๆค่ะ เสร็จแล้วก็ลากขึ้นข้างบนนะคะ จนสุดภู แล้วก็ลากลงมา ลากขึ้นข้างบนอีกรอบนึงนะคะ จนสุดนะคะ แบบนี้เป็นการเขียน for fun นะคะ ที่ถูกวิธีนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านผสมคำ for fun นะคะ ฟังคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ รอบแรกก่อน พยัญชนะ for fun นะคะ for fun ประสมสระอา for อะฟะ for fun ประสมสระอา for อาฟา for fun ประสมสระอี for อีฟิ for fun ประสมสระอี for อีฟีนะคะ โอเค ตอนนี้อนุญาตให้เด็กๆเปิดไมค์ค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ for อะฟะ
พูดตามคุณเลยค่ะ
ชออะ
เก่งมากค่ะ for ฟะ
โอ
ฟออา
for อาฟา
ฟ
อา
อ
ฟออา
ฟ้า
นั่งดีๆค่ะลูกนั่งดีๆ
เก่งมากค่ะ for อีฟิ
ฟออี
สี
ค่ะตัวสุดท้าย for
ฟอเออฟุ
อ่านตามคุณครูค่ะอ่านตามคุณครูก่อน
e ฟี
โอ้ ก็ได้
ต่อไปนะคะ for อุฟู
ฟออู
ทู
ค่ะ for อูฟู
ฟู
for อึฟื
นี่ครับตัวยูนะครับตัวยู
ฟออีชื่อ
for อือฟือ
อื
โอเคนะคะพาเด็กๆนะคะไปทำการบ้านหน้านี้ค่ะ
เขาเรียนเรา หาว่าเห็น แม่
หน้านี้น้องทำยังคะหน้า 75ค่ะหน้า75เอ็ม
เอา แม่
เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ
ไม่หรอก
ช่วยโยงเส้นจับคู่คำพยัญชนะ
รอกับคุณครูก่อน
แล้วก็ให้เขียนอ่าน
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์
ให้อ่านสะกดคำนะคะ
ก็ได้
ออกเสียงให้ถูกต้องมาดูคำที่หนึ่งนะคะ เขาให้มาแล้ว ฟออะฟะใช่ไหมคะ เขาโยงให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ต่อไป ฟอ อีฟิ ต่อไปค่ะฟอ อุฟู
น่าติด
ค่ะฟออึฟื
เจ็ด
อีกด้านหนึ่งนะคะ for r far พี่ขวัญจ๋ามันดังค่ะ For e free นะคะ แล้วก็ for u fu for อือฟือมีแล้วนะคะ เด็กๆแค่โยงตามเส้นประนะคะ